เทศบาลเมืองมหาสารคามออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุมชนนาควิชัยตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดนาควิชัย นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุมชนนาควิชัย หนึ่ง สอง สาม และกล่าวพบปะผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนางสาวกาญจนา กาญจนธวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางณัฐยายมไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยปฏิบัติตามมาตรการ D M H T T A อย่างเคร่งครัด เทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ระหว่างวันที่ สาม กันยายน ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ รักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพให้แก่ประชาชนทั้ง สามสิบ ชุมชน สำหรับกิจกรรมวันนี้ประกอบด้วย การตรวจโรคทั่วไป กิจกรรมพอกเข่าด้วยสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทย กิจกรรมมอบเกลือไอโอดีน กิจกรรมมอบไข่ไก่ให้แก่หญิงตั้งครรภ์ หญิงหลังคลอด และเด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี และมอบเกลือเสริมไอโอดีนให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ทุกท่าน เพื่อส่งเสริมป้องกันการขาดสารไอโอดีนในชุมชน กิจกรรมน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่ กิจกรรมควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า กิจกรรมตัดผมฟรีของชุมชนแต่งผมเสริมสวยเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพาให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ